อง
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่กับช่องสายซูม Official ขณะนี้เวลาตีสองครับ อันเตรียมของแล้ว เตรียมของเบิดมื้อแต่ฝนก็ตกห่ำบัดนี้ลืมว่าอยู่ว่าลืมหยังลืมกินข้าวก็เลยสิมาตำบักหุ่งกินครับ
ตำแตงครับตำแตง
เดี๋ยวตำแตงเบิ่งกับทีมงานมา standby แล้ว <laughs> ทีมทีมงานในตำนานโดนๆบ่คิดว่าสิได้กลับมารวมตัวกันอีก จุดเริ่มต้นของสายซูมกัดนี่แหละครับ ทีมงานโอ้ไฟ
อืม
ยังดอกโอ้ไฟจานแซมไหมโอ้สุดยอดเบิ่งครับนี่อาหารเพิ่นเฮ็ดไว้ก็สิมีอั่นอิหยังนี่ลาบไก่บ่โอ้มีลาบไก่ครับบัดนี้เราก็สิตำแตง
หลังนะครับ
บรรยากาศคือเงียบแท้โอ้มันมารอบนี้เป็นสีแดงบัดโอ้เฮ็ดคือพ่อค้ามืออาชีพแท้
อ๋อ
เคยขายอยู่ไสบ่นี่
เคยอยู่ครับ
ขายอยู่ไส
ขายอยู่บ่แม่นอาหารอีสาน
ฮะ
อาหาร
โอ้อาหารอาหารฝรั่งอันนี้อันนี้อันนี้เป็นทีมงานอีกคนหนึ่งครับ
ฝรั่ง
ซึ่งอยู่ในเบื้องหลัง แต่บ่บ่สามารถเปิดเผยตัวตนได้เพราะอิหยังผมก็บ่รู้คือกันครับโอ้บักนาวเหลือบ่บักนาวมีบ่คือบ่น้อว่าแต่อย่าเค็มก็พอละ
ปรุงไหมนี่
ทันได้ปรุงทันได้ใส่หยังจักอย่างใส่แต่บักพริกเอ้าจั่งใดนี่รอดบ่นี่
ทัพพีให้บ่มี
ช้อนก็ได้อย่าใส่หลายหลายผงชูรสน่ะโอ้สิได้กินง่ายบ่นี่
บ่ได้กินบางเทื่อแนว
โอ้ยมื้อนั้นมื้อนั้นแม่ อสมตำอั่นตำบักหุ่งให้กินใส่อั่นใส่ผงชูรสครึ่งปุกเนาะโอ้อย่าใส่หลายเลยเด้อนั่น น้ำปลาตราคนแบกกุ้ง สปอนเซอร์ครับ ปลาร้าแซ่บปากแดงบ่นั่น
วาระเจพร
แบบใดอีก
ใส่หลายบ่ใส่หลายบ่
มาจั่งใดอีก บ่ บ่ บ่เค็มหลาย ช้อนเดียวพอ
ใส่จักหน่อยเนาะ
ที่แรกก็พา ก็ว่าสิพากันนอนนั่นล่ะ อั่น เพิ่นบอกว่ามื้ออื่นไปงานแต่เช้าเด้อ พู้นแหล้ว ขน ขนกันไปนอนอยู่พู้นแหล้ว ห้องสตูอย่างดี บัดนี้ เพิ่นไปเห็น ที วี จอใหญ่ซั้นแหล้ว เพิ่นนอนบ่หลับซ้ำ เปิดเบิ่งนั้นเบิ่งนี้ เปิดไปพ้อแนวกินบัดนี้ หิวซ้ำติ
แม่น
ไคอยู่เซเว่นเปิดเนาะ เซเว่นเปิดก็บ่เป็นตาไปดอกครับซุมื้อนี้ สาวเซเว่นบ่อยู่แล้ว เซาขายแล้วรึใดบุ โอ้ เป็นตาได้กินง่ายบ่นี่ มันก็ โอ้ย อืม เอา
มีน้ำตาลบ่วะ
เบิดแล้วมั้ง เออ อย่าไปเอาบักพริกผงมาใส่เด้อล่ะ โอ้ย เบิ่ง คือบ่น้อ โอ้ ฮ้วย จั่งใดล่ะนี่
นี่เด้อิหยังนี่
ดมเบิ่ง โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะ ฝานบักแตงกินธรรมดาซื่อซื่อ ซื่อซื่อซะซั้น อิหยังล่ะ
น้ำตาลน้ำตาล
โอ้ หอมอยู่ตั่วล่ะเนาะ
หือ
ปลาแดกหอมอยู่ ปลาแดกคืออยู่ โอ้ ใส่บัดนี้ ใส่บักแตง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันได้ชิมอยู่
ซิมซิมก่อนซิมก่อน ใส่ใส่เบิ่งดู ตักขึ้นมาเบิ่งดู ป๊าด น้ำปลาแดกครับ ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง เป็นจั่งใด ใส่หยังเพิ่ม
ส้มส้ม
ส้มจั่งใดบ่แม่นบักส้มเดะนี่
ใส่ส้มเพิ่มไหม
โอ้ ใส่บักนาว
เออบักนาวกองส้มนะ
โอ้ย ป๊าด อาจารย์แม็กกี้กับคนเลี้ยงช้างเพิ่นนอนแล้วครับ เพิ่น เพิ่นเมื่อย นี่ เอาดีกว่า โอ้คืออยู่ตัวละ คืออยู่คืออยู่
มักหวานบ่
บ่ มักหวานก็เอาน้ำตาลมาตำกินหมดแล้ว
คนละหวาน อัน
หวานนี่
หวาน ใส่ได้อยู่ใส่พอแซ่บนะบ่ได้ใส่แบบ
อืม วางไว้ละ สิกินข้าวโคกซั่นบ่รึจั่งใด
เอา ใส่ถาดไว้ใส่หม้องเก่าอยู่แล้ว
ใส่นี่ล่ะใส่นี่ล่ะ ป๊าดพี่น้อง โอ้ ป๊าด ตำแตงครับ ฝีมือ นี่แหละครับ ทีมงานสายซุ่ม
หลังก่อน อยู่ในของว่าง
โอ้มีมีการล้างให้เพิ่นอีก
ที่มีไฟด้วย
นี่ครับเราก็มี อาหารเสริมครับ ไปซื้อมาแต่เซเว่น เป็นหยังแหน่บุนี่เพิ่นไปซื้อมา แต่ว่าเพิ่นเพิ่นคิดจะกินเพิ่นคิดจะกินตำบักแตงแต่ว่า อั่น ไปซื้อเซเว่นบ่มีเนาะว่าหั้นเนาะ แม่นบ่
บ่
โอ้ สวรรค์สวรรค์ มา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 
นี่ซ้อนซ้อน
เออนั่นล่ะหิวแล้ว เอาเด้อบัด อ่าพี่น้อง เอา น้ำดื่มอันนี้อยู่เซเว่นก็มีขายตินี่ น้ำดื่มลำเพลินนี่
เอามาได้ถังนี้
โอ้โหเอามาแต่ถังอ๋อคือเป็นถุงเซเว่นว่ะ เบิ่งครับอันนี้อาหารเซเว่นครับ อันนี้บ่ได้ตั้งใจรีวิวดอกครับ หิวก็เลย นี่ครับผู้ละกล่อง กับ ตำแตง โอ้มีผักพร้อม โอ้บ่ธรรมดาเฮ้ย โอ้ เอากินกินกิน มันสิเช้าก่อนมันสิบ่ได้นอนเดะ
โอ้ยตีสองแล้วเนาะ
โอ้เบิ่งทางพู้น ทางพู้นเพิ่นก็เอาเรื่องคือกันครับ โอ้ พู้นไฟ แวบแวบเลย แม่บัด โอ้ควันสีรุ้งว่ะ ครับผมเดี๋ยว ขอตัวกินก่อนเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับ อันนี้คืออาหารรอบดึกครับ โอ้ บ่ไหวละ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ